จัดหน้าร้านกันหน่อยค่ะ ขายดีเหลือเกิน การมูฟทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ สีน้ำเงิน 12 โวลต์ค่ะ สีขาว 24 โวลต์ สีน้ำเงินกำลังจัดโดยลุงตังค่ะ ใครสนใจซื้อโครงรถนะคะ เอาไปตกแต่งร้านทำคาเฟ่หรือจะทำเล้าไก่บอกเลยนะคะ ราคาไม่แพงค่ะ อยากขายค่ะ ตามสภาพเลยจ้า อันนี้ไม่มีประตูนะจ้า แต่หัวนู้นมีประตูจ้า อยู่บางแพราชบุรีค่ะ ขายครับ